เรื่องข้าวปลาอาหารนี่แหละเป็นเรื่องจุดตายของสหรัฐพอมันเริ่มมีสงครามมันจะเริ่มมีการกักตุนอาหารสหรัฐตอนนี้อาหารแพงมากจีนรู้ตัวนำเข้าอาหารจำนวนมากจีนจึงผูกมิตรกับประเทศในอาเซียนอะไรต่างๆมากมายแต่ไทยเนี่ยชอบทำมาตรฐานไม่ได้ตามเขาเช่นมีสารปนเปื้อนมากมายอะไรเงี้ยไม่ได้ตามเขาสักทีมันก็ทำให้ส่งออกกับจีนก็ติดขัดจีนตอนนี้ไม่ใช่แค่นำเข้าอย่างเดียวกักตุนด้วยเหมือนกับเขารู้ว่าความขัดแย้งในโลกมันมีแต่จะเพิ่มขึ้นไม่ได้จะลดลงเมื่อมันมีแต่จะเพิ่มขึ้นการกักตุนนี้จำเป็น จีนตอนนี้ อาจารย์รู้ไหมเริ่มไม่ใช่แค่นำเข้าอย่างเดียวกักตุนด้วย กักตุนอาหารเพิ่มขึ้นเยอะมากเหมือนกับเขารู้ว่า ความขัดแย้งในโลกมันมีแต่จะเพิ่มขึ้นไม่ได้จะลดลงเมื่อมันมีแต่จะเพิ่มขึ้นการกักตุนนี้จำเป็น ต่อมานะครับเรื่องอาหารที่ผมเคยพูดไปแล้ว อะไรอะ MRE Ready to Eat Meal Meal Ready to Eat เนี่ย เป็นสิ่งที่จีนทำยังไงก็ต้องทำโดยมาตรฐานสำคัญของเขานะครับคำว่าจะเป็นแบบ MRE ได้เนี่ยต้องเก็บได้อย่างต่ำ3 ปี
ครับ
อย่าง3 ปีนะต่ำกว่านั้นเนี่ย ไม่นับต้องได้เกิน3 ปีขึ้นไปซึ่งยิ่งยาวยิ่งดี
ครับ
นั่นหมายว่าเขาซื้อไปเขาอาจจะเก็บได้10 ปี
อืม
นะอาจจะเกิดสงครามเมื่อไหร่ไม่รู้แต่เอามาใช้ได้
อืม
นะคำว่าใช้ได้หมายความว่าอะไรกลิ่นรสสภาพหน้าตาสียังเหมือนเดิมยังอร่อย ไม่ใช่เปิดมาสีเปลี่ยนกลิ่นเปลี่ยนรสเปลี่ยนอันนี้ไม่ได้ดังนั้นเองเนี่ยตรงนี้ต้องเน้นการวิจัยซึ่งผมเคยพูดไปแล้วว่าไทยต้องทำและตรงนี้ไม่ได้ขายได้แค่จีนนะ มันไปได้หมดยูเครนไปได้หมดนะอาจารย์ตรงไหนที่เขารบกันเนี่ยเขาไม่มีเวลาทำหรอกแล้วก็ไร่นากลายเป็นทุ่นระเบิดไปหมดแล้วถูกไหมยูเครนนะอาจารย์เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งเหล่านี้มันไปได้ กับเรื่องของการของไทยเพราะไทยเป็นผู้ผลิตอาหารแต่ไทยยังมีต้องปรับปรุงเรื่องเทคโนโลยีการวิจัยว่าทำยังไงให้อาหารที่ ปรุงแล้ว พร้อมกินเนี่ยอยู่ได้10 ปี เปิดออกมาอร่อยเหมือนเดิมสวยเหมือนเดิมดีเหมือนเดิมอันเนี้ยผมคิดว่ารัฐบาล มีความสนใจเรื่องนี้น้อยเกินไป
จริงๆแล้วมันเป็นหัวใจสำคัญของประเทศไทยเลยนะ
ครับ
ในเรื่องการที่จะผลิตอาหารป้อนโลกเนี่ยแต่ว่าเราขาดซึ่ง วิสัยทัศน์มากกว่า
เขามองว่าผลิตอาหารว่าไปวันๆไงสตรีทฟู้ดไงเขามองแค่นี้ไง
อ่า
แต่ผมมองไปไกลกว่านั้นว่าโลกมีความขัดแย้งยังไง
อืม
ready to eat meal เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องเป็นแต่ ready to eat เนี่ยอย่าไปมอง 7-Eleven แบบนั้นอันนั้นเนี่ยมันอยู่ได้อาทิตย์เดียว2 อาทิตย์ผมต้องให้อาหารเนี่ยอยู่ได้10 ปี ถ้ายิ่งนานเนี่ยคุณจะได้ออเดอร์ เพราะว่า รัฐบาลเขาซื้อไปเนี่ยเขาไม่รู้เขาเกิดสงครามเมื่อไหร่ถูกไหมครับ และผมว่ารัสเซียก็อยากซื้อนะครับยูเครนก็อยากซื้อประเทศใกล้ๆตรงนั้นก็อยากซื้อหมดแหละเพราะว่ามีทหารนี่ต้องใช้อยู่ทุกวันอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่แน่นอนมันต้องเก็บได้ยาวนานหน่อยไม่ใช่ว่าอาหารเก็บได้เดือน2 เดือนนี้ไม่ได้ครับต้องเก็บได้ แบบ 7 ปี 8 ปี 10 ปีขึ้นไปครับ
ผมมองว่าเหมือนสมัยก่อนที่ดูหนังเนาะเวลาเขาเตรียมอาหารสำหรับหลมหลบภายใต้ดินนิวเคลียร์
ครับ ครับ
เขาต้องคิดถึง
นี่แหละ
20 ปีเลยนะ
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
ครั้งเปิดไปปุ๊บโอ้โหอาหารเต็ม
ใช่
นะคือเป็นสต็อกอาหารที่เขาเรียกว่าเป็นอาหารพิเศษละ
ใช่
เออ
อาจารย์รู้ไหมเรื่องอาหารเนี่ยมันเป็นเรื่องจิตวิทยา
อืม
ของสงครามถ้าเรามีอาหารเพียงพอ ทหารก็มีกำลังใจแล้วกินอร่อยทุกมื้อเนี่ยมันมีกำลังใจหัวใจมันพองโตที่จะรบต่อถ้าไม่มีอะไรจะกินอดอยากขาดแคลนทหารก็ไม่มีใจต่อสู้ครับเพราะฉะนั้นการที่เรามีสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญและมันเป็นเทรนด์ของโลกบางทีรัฐบาลมองว่าโอ้เราเป็นประเทศที่ใครก็อยากมากินอาหารสตรีทฟู้ดอันนี้มันมองแค่ตรงหน้าแต่มองไปไกลกว่านั้นมันต้องไปเรื่องของ ready to eat meal เป็นเรื่องสำคัญ
ตอนนี้จริงๆประเทศไทยเราเองก็มีการส่งออกอาหารค่อนข้างเยอะเนาะแต่ส่วนมากแล้วมันเราอาหารมันไม่ครบวงจรอะไม่ supply chain อะอย่างที่หมอกรพูดก็หมายความว่าเราต้องผลิต
ครับ ครับ ครับ
ทุกอย่างเลยเสร็จแล้วก็ กลับมาเป็นเซตที่
เพิ่มมูลค่าในตัวอาหาร
อ่า เป็นเซตนะฮะ
เป็นเซตพร้อมทาน
พร้อมทานสิ่งที่เราจะได้คือได้ออเดอร์จากคนที่เขาคิดว่าสต็อกอาหารเป็นเรื่องจำเป็น
โอ้ตะวันออกกลางรบตลอดอาจารย์
เออ เออเพราะว่าเหตุผลก็คืออาหารบางทีเนี่ยถ้ามันสั้นเกินไปเนี่ยมันก็เหมาะสำหรับประชาชนทั่วไปไง
ถูก
ในกรณีพิเศษเนี่ยมันก็ต้องมีอาหารที่ระยะยาวเนาะเออนี่เป็นสิ่งที่จำเป็น
ถูก ถูก และอาหารนะอาจารย์หลากหลายด้วยอาหารไทยก็มีอาหารจีนก็มีอาหารยุโรปก็มีทำได้หลากหลายแล้วก็ขายได้หลากหลายด้วย
เออ สร้างความหลากหลายในอาหารต่างๆไม่ใช่ว่าจะผลิตอาหารแค่ปลากระป๋องเนี่ยมันก็น่าเบื่อ
ถูกต้อง ถูกต้อง โอ้โห อาจารย์มันล้าสมัยแล้ว
<laughs> กินอะไรก็กินปลากระป๋อง
เดี๋ยว ฮะเดี๋ยวนี้ ready to eat มันเปิดมามันสวยงามหมดเลยอ่ะแล้วมันช่วยทำให้ทหารมีกำลังใจ
เออ ครับ
ในการรบในการต่อสู้ดังนั้นเองเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นหลายเรื่องมากที่มันมีความสำคัญแล้วมันเป็นตลาดที่มีแน่
อ่า
แล้วเวลาเขาซื้อทีถ้าเก็บได้10 ปีเขาซื้อล่วงหน้าเลย
ใช่ใช่ใช่
ซื้อเยอะๆเลยนะครับ
ก็ เก็บได้10 ปีจริงอ่ะไม่จำเป็นต้องถึง10 ปีก็กินดิปีสองปีก็กินได้
อืม ใช่ใช่แต่ซื้อเผื่อไว้เลยไงเพราะเวลาที่มีสงครามจะซื้อแล้วมันแพง
เออกินไปก่อนใช่ไหม เออ อ่าอ่าอ่า
มันแพงเพราะฉะนั้นซื้อตั้งแต่ตรงนี้แหละแล้วไปเก็บไว้นะครับ
อ่า อ่าเข้าใจ ก็คือความหมายคือปีหนึ่งเนี่ยก็กินได้
ครับ ใช่
แต่ว่ามันเก็บได้10 ปีก็ยังกินได้
ใช่
โอเค
ใช่ใช่ใช่
ความหมายหม่อมกรตอนนี้คือว่าหม่อมกรอยากให้ประชาชนหรือผู้ประกอบการไทย คิดโปรเจกต์แบบนี้
ผู้ประกอบการไทยคิดก็ยังไม่พอรัฐบาลต้องคิดด้วยเพราะหลายอย่างมันต้องรัฐบาลช่วยเหลือ
อ๋อ อ๋อ
นะครับต้องมีการวิจัยต้องมีทุนวิจัยซึ่งจริงๆสิ่งเหล่านี้รัฐบาลเนี่ย ไปสนใจแต่คาสิโนจะเปิดบ่อนเสรี นะไม่ได้หาเสียงแต่เขาอยากทำนะแต่ละเรื่องเนี่ยจะเปิดบ่อนออนไลน์อะไรเงี้ยคือผมมองว่าไอ้เรื่องหาเงินให้คนไทยอ่ะทำไมไม่คิด ไปคิดว่าจะดึงเงินจากกระเป๋าคนมาเล่นบอกว่า เอาบ่อนใต้ดินมาอยู่บนดินมันคืออะไรมันคือดึงเงินจากกระเป๋าประชาชนนะครับทำไมไม่คิดเรื่องที่ว่าทำไงให้ ไอ้สิ่งเหล่านี้เงินเข้าไปอยู่ในกระเป๋าประชาชน
อ่า
สมมุติเราผลิต ready to eat meal ส่งขายได้เยอะเกษตรกรดีขึ้นไหมดีขึ้นเพราะมันมี
ดีดี
demand และเป็น demand ล่วงหน้าด้วย
เออ
แต่ว่าเราผลิตแล้วไปอยู่ได้10 ปีเนี่ยข้าวปลาอาหารมีราคาที่ทรงตัวไม่ลดลงไม่ต่ำลงอย่างตอนนี้ข้าวราคาตกทำอันนี้เลยครับ ready to eat ถูกไหม
เออถ้าส่วนเกินก็มาแพ็คเลย
แพ็คเลยทำเลยแล้วอยู่ได้ตั้ง10 ปีแต่รัฐบาลต้องช่วยทั้งการวิจัยทั้งอะไรต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่รัฐบาลควรจะเข้ามาดูควรจะเข้ามาช่วยควรจะเอาไปทำเรื่องเหล่านี้มากกว่ามาเปิดบ่อนเสรีอ่ะอันนี้พูดตรงๆนะครับว่าไอ้เนี่ยมันเป็นการหาเงินให้ประชาชนมากกว่าบอกว่าจะหาเงินให้รัฐด้วยการเปิดบ่อนแล้วหาเงินให้รัฐเงินจากใครก็เงินจากผู้มาเที่ยวที่มีทั้งคนไทยด้วยอยู่ในนั้นด้วยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อ่าอ่า ตอนนี้เราก็เลยสงสัยว่าในวงการอุตสาหกรรมอาหารโลกเนี่ย ผู้ซื้อผู้ขายเป็นใครบ้าง อยากจะรู้ว่ามีใครมีส่วนร่วมบ้าง
ต้องว่าอันดับหนึ่งจีนแน่นอนอันดับหนึ่งนะครับคือจีนเลยล่ะเพราะจีนมีพื้นที่เพาะปลูกเพียง 10% แต่มีประชากร 20% ของโลกดังนั้นเนี่ย พื้นที่เพาะปลูกกับจำนวนประชากรเนี่ยไม่ดุล หลายคนบอกโอ้โหประเทศจีนใหญ่มากโอ้โหทะเลทรายทั้งนั้นฮะ <laughs> ลึกๆเข้าไปนี่มันแต่ทะเลทรายและภูเขาก็เยอะนะพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ราบที่จะเพาะปลูกมันไม่พอ ดังนั้นจีนจึงเป็นผู้นำเข้าอันดับหนึ่งของโลกอย่างที่ผมไปประเทศจีนนะครับต้องบอกว่าผมได้เจอรัฐวิสาหกิจจีนที่เป็นผู้นำเข้าอาหารนะโอ้หลายเจ้ามากเลยจีนรู้ตัวว่าจีนจะต้องต่อท่อเชื่อมกับกลุ่มประเทศเหล่านี้รวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับว่าจะต้องนำเข้าอาหารวันนี้จีนเนี่ยได้สะสมอาหารไปเยอะมากนะไม่ว่าเป็นข้าวโพดไม่ว่าจะเป็นข้าวจะเป็นถั่วเหลืองเนี่ยจีนสะสมไว้หมดแล้ว นะครับแม้แต่นำเข้าจากสหรัฐจีนก็ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยก็ควรจะไปอยู่ใน supply chain ของอันนี้แต่มันติดเรื่องของ คุณภาพ เมืองไทยเนี่ยชอบปนเปื้อนซะทุกอย่างเลยนะอาจารย์ปนเปื้อนแคดเมียมก็ปนเปื้อนสารก่อมะเร็งคือจีนเขาเจอหมดอ่ะวันนี้จีนเป็นผู้บริโภคที่เลือกบริโภคต้องบอกงี้ก่อน รัฐบาลจีนตอนหลังเนี่ยพัฒนามากนะครับเขาพัฒนาการตรวจสอบเรื่องความสะอาดของอาหารเนี่ย เข้มข้นขึ้นมากดังนั้นเองเราเองเนี่ยต้องก้าวตามทันเขาไม่ใช่ว่านึกจะขายอะไรเขาขายเราจะไปใส่ปุ๋ยอะไรที่มันมีแคดเมียมมาปนมาเนี่ยไม่ได้เลยสุดท้ายแล้วมันไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปไหนเดี๋ยวมาขายคนไทยอันนี้น่าเป็นห่วงเพราะรัฐบาลไทยในเรื่องเนี้ย อ่อน ตรงๆเลยนะผมบอกว่าอ่อนถามว่าอ่อนอะไรก็จริงๆมันอยู่ที่กระทรวงเกษตรอาจารย์กรมวิชาการเกษตรนะฮะแต่ก่อนนี้เนี่ย จำได้ไหมรัฐบาลที่แล้ว ก่อนปรับครม.เนี่ย ก็มีเรื่องกันว่าสารเคมีบางตัวไม่ให้ใช้ฆ่าแมลงเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อคนมันตกค้างจำได้ไหมอาจารย์
ครับ
อาจารย์รู้ไหมรัฐมนตรีช่วยเนี่ยผมจำชื่อได้ท่านมนัญญาท่านไม่เอาสารเคมีพวกนี้คนค้านคือใครรู้ไหม
ใครครับ
อดีตอธิบดีกรมวิชาการเกษตร
เพราะอะไร
อาจารย์ต้องเดาเพราะอะไร
อืม
ไม่รู้นะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเป็นอดีตข้าราชการเก่า
อืม อืม
ค้านนะท่านจะมีธุรกิจในเรื่องเกี่ยวกับสารพวกนี้หรือเปล่าผมไม่ทราบนะครับแต่ตามข่าวมันเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้องคาพยพของรัฐเองเนี่ยไม่ปรับตัวสอดคล้องไปกับโลก
อืม
ว่าเขาเริ่มตรวจสารต่างๆที่ตกค้างแล้ว
อืม
คุณจะไปใช้สารเดิมๆที่มีปัญหาเนี่ยมันไม่ได้
อืม
นะคิดดูขนาดรัฐมนตรียังทำอะไรยากเลย แล้วมันจะไปไหนได้ถูกไหมครับวันนี้เนี่ย มันก็ต้องบอกว่า เรายังอยู่ในโลกเก่า
อืม
เศรษฐกิจแบบเก่าในโลกแบบเก่าเมื่อเราอยู่ในระบบเศรษฐกิจแบบเก่าโลกแบบเก่าการค้าในอนาคตเราย่อมไปไม่ได้
อืม
อย่างทุเรียนอาจารย์เห็นไหมตอนนี้ส่งออกลำบากติดเรื่องสาร BY2
ครับ
ที่เป็นสารก่อมะเร็งติดเรื่องแคดเมียม
ครับ
ที่อาจจะมาจากปุ๋ยหรืออะไรก็ตามวันนี้เราอยู่ในโลกยุคโบราณหมดเลยครับแล้วถามว่าจะโทษใครดีผมก็ต้องบอกผมก็ต้องโทษข้าราชการนั่นแหละนักการเมืองนั่นแหละเพราะว่า คือคุณจะไปบริหารแบบเดิมไม่ได้แล้วโลกเขาเปลี่ยนมาตรฐานที่สูงขึ้นคุณก็ต้องยกมาตรฐานให้สูงขึ้นถูกไหมอาจารย์ตอนนี้เรื่อง BY2 รัฐบาลเพิ่งมีศูนย์ตรวจแค่6แห่ง
อืม
ทั้งประเทศไทย
อืม
และทั้งประเทศไทยมันมีสวนทุเรียนกี่สวนมันมีกี่พันกี่หมื่นสวนแล้วคุณมีอยู่6แห่งมันจะตรวจทันได้ยังไง
อืม ครับ
เรียกว่าเหมือนกับวัวหาย แล้วเพิ่งจะตื่น
อืม อืม
และเพิ่งจะสร้างคอกนะไม่ใช่ล้อมคอกนะเพิ่งจะสร้างคอกอยู่เลยผมว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรา
อืม อืม
ไปตามกับกระแสเขาไม่ทัน แล้วผลไม้พืชผักผลไม้อาจารย์มันมีอายุ มันเสียได้เร็วดังนั้นถ้าเราไม่เรื่องหนึ่งเรื่องมาตรฐานสองเรื่อง ready to eat ที่ไปแปรรูปซะให้มันอยู่ได้นานขึ้นเนี่ยถ้ารัฐบาลยังมองไม่เห็นนะผมว่าเราลำบาก
คือเราอยู่ในโลกเก่าที่ยังล้าหลังอยู่มากในเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีในเรื่องของระบบการบริหารจัดการ
ครับครับครับ
ก็อยากให้หม่อมกรช่วยเสนอแนะสุดท้ายนิดหนึ่งฮะว่าโดยสรุปก็คือว่า ถ้าเราจะทำให้สหรัฐกับไทยเนี่ยมีการค้าขายกันแบบสมดุลเนี่ย
ครับ
มันจะมีขั้นตอนยังไงสมมติว่าหม่อมกรเป็นนายกอุ๊งอิ๊งไปเจอทรัมป์หม่อมกรจะเสนอให้ทรัมป์ยังไง
ผมต้องรีบไปเลยข้อที่หนึ่งผมดูเลยว่าอะไรที่ต้องนำเข้านะแล้วไปขาดดุลกับตรงไหนเยอะซึ่งมันไม่จำเป็นเช่นขาดดุลกับสิงคโปร์เรื่องน้ำมันดิบเนี้ยผมส่งไปสหรัฐดีกว่า
ครับ
ขาดดุลกับสวิสเนี้ยผมส่งไปสหรัฐดีกว่า
ครับ
แต่ผมอาจจะไปกองที่สหรัฐไม่ได้ทั้งหมด 30,000 ล้านเหรียญต่อปีเนี่ยอาจจะได้สัก10,000
ครับ ครับ
ล้านเหรียญก็ยังดีผมมีของขวัญไปให้ทรัมป์ละ
ครับ
ว่าผมจะแก้ให้ 10,000 ล้านเหรียญตรงนี้แล้วนะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากต่อไปไปดูอีกที่ผมซื้อเช่นเครื่องบิน
ครับ ครับ
โบอิ้งผมต้องซื้อหรือ Airbus ผมต้องซื้อ
อืม
ตอนนี้ตอนหลังมาซื้อ Airbus เยอะเปลี่ยนไปเป็น Boeing บ้างได้ไหม
ครับ
จำนวนหนึ่งนะครับแต่อาจจะไม่ต้องมากเอาเท่าที่เราจะต้องใช้
ครับ
ไม่การขาดดุลสหรัฐเนี่ย 42,000 เนี่ยไม่ต้องเป็นศูนย์ในเร็ววัน
ครับ
แต่มันมีทิศทางที่จะลดการขาดดุลผมคิดว่าทรัมป์พอใจ
ครับ
และทรัมป์ก็ผมเชื่อนะว่าทรัมป์ก็รู้ว่าไทยเนี่ยมันเป็นไข่แดงอยู่ในกลางอาเซียนยังไงก็ต้องคบไทยถูกไหมครับเพราะว่ามันเชื่อมโยงทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็อยู่หลังบ้านจีนด้วยนะครับแล้วเราก็อนุญาตให้มี สถานกงสุลที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนอ่ะ คือพูดง่ายๆอ่ะ CIA เยอะที่สุดอ่ะถามว่าไทยรู้ไหมไทยก็รู้สหรัฐก็ทำอยู่
อืม ครับ
เราก็มองเห็นอยู่เราก็เป็นมิตรที่ดีกันอยู่ใช่ไหมครับจีนก็เห็นอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องอยู่ตรงกลางอย่างสมดุลแล้วเราก็ต้องมีอะไรไปแลกเปลี่ยนบ้างดังนั้นเราอาจจะไม่สามารถที่จะทำให้ดุล เป็นเสมอกันในปีเดียวแต่ว่าถ้ามีแนวโน้มที่ดีขึ้นเนี่ยทรัมป์เองก็พูดกับประชาชนได้ทรัมป์เองก็พูดกับทีมงานได้ว่าถึงเรา ยังขาดดุลกับไทยอยู่บ้างแต่ไทยก็มีอย่างอื่นที่จะให้เราใช่ไหมครับหลายๆเรื่องซึ่งเราเป็นมิตรกันมาตั้งแต่โอ้โหนานนมนานสงครามเวียดนามอะไรต่างๆเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเองมันมีเรื่องที่เท้าความกับสหรัฐได้เยอะแยะนะครับแต่อย่างน้อยต้องมีอะไรไปให้เขาบ้างแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกสหรัฐต้องมีปัญหาเรื่องอาหารเนี่ย เนื่องจากว่าอาหารวันนี้สหรัฐผลิตก็ได้เยอะแต่ต้นทุนการผลิตเขาสูง
ครับ
ทำให้ราคาอาหารมันสูงอ่ะ
ครับ
อันนี้มันก็เลยกลายเป็นงูกินหางว่าพอผลิตได้สูงราคามันควรลงพอราคามันควรลงเกษตรกรก็เจ๊งอีก
ครับ
อันนี้มันก็เลยกลายเป็นปัญหาของสหรัฐเองว่าการบริหารจัดการเรื่องการผลิตของสหรัฐมีประเด็นปัญหาพอสมควร
ผมขอแทรกสุดท้ายนิดหนึ่งก็คือว่ามันเคยมีสงครามถั่วเหลืองจีนสหรัฐ
ครับ
รู้สึกเรื่องนี้สนุกสนานมากแต่สรุปสุดท้ายเนี่ยมันทำให้ตลาด ถั่วเหลืองจีนเจ๊งเลยนะเจ๊งหมายความว่า ราคาเนี่ย มันโดนดั้มราคาจากสหรัฐมาเนาะจนผู้ประกอบการจีนที่ทำถั่วเหลืองเนี่ยอยู่ไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
ขาดทุนยอดเยิน
ครับ
ตอนหลังจีนก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็นองค์กรถั่วเหลืองประเทศเลย
ครับ
ออกเอาเงินน่ะมาสู้กับสหรัฐเลย
ครับ
จนผู้ประกอบการสหรัฐเจ๊งเหมือนกัน
คือเรื่องถั่วเหลืองนี่จำเป็นมากนะครับบางหลายคนอาจจะบอกเอ๊ะตัวเองไม่ได้บริโภคถั่วเหลืองด้วยถั่วเหลืองนี่เป็นแหล่งโปรตีน
ครับ ครับ
ที่สำคัญที่เป็นโปรตีนที่ไม่ใช่เนื้อสัตว์
ครับ
นะครับดังนั้นอะไรก็ตามที่เป็นโปรตีนที่ไม่ใช่เนื้อสัตว์ส่วนใหญ่ผลิตมาจากถั่วเหลืองทั้งนั้นอย่างในประเทศไทยเนี่ยก็มีโรงงานผลิต เหมือนกับเนื้อเทียมนะอาจารย์เคยทานไหม
เออเออ ครับ
มันเหมือนเนื้อจริงนี่แหละแต่ทุกอย่างมันจะมาจากถั่วเหลือง
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากซึ่งตรงนี้สหรัฐเองเนี่ย ทุกวันนี้ส่งออกน้อยลง
ครับ
ส่งออกน้อยลงนะครับแล้วก็ผมคิดว่ามันก็ยังเป็นแต่ยังมีความสำคัญอยู่นะ
อืม
ซึ่งเรื่องนี้อาจจะไปคุยกับสหรัฐก็ได้ว่า เรายังมี demand
อ่าอ่าอ่า
นะฮะแต่ว่าผมเท่าที่ผมคุยกับผู้ประกอบการไทยหลังๆเนี่ยนำเข้าได้น้อยลง
อ่าอ่า
นะฮะอาจจะไปคุยเรื่องพวกนี้กันได้ว่าร่วมมือกันไหม
อ่าอ่า
ในเรื่องถั่วเหลืองเนี่ยเราร่วมมือกันยังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้น
คือพูดง่ายๆเอาโปรเจกต์ร่วมกันเพื่อให้นำเข้าถั่วเหลืองจากสหรัฐให้มากขึ้น
นะครับ ใช่
อ่าเพราะถั่วเหลืองจะได้มีออเดอร์ไง
จริงๆแล้ว เรายังมี demand นะผมบอกก่อนนะ
เรามี demand เยอะเยอะเยอะ
ทุกวันนี้เราปลูกถั่วเหลืองในประเทศไม่พอ
โอ้ยขาดเยอะขาดเยอะ
ต้องบอกก่อน ขาดเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตรงนี้ก็ได้น้ำมันและถั่วเหลืองและเนี่ยเราไปไล่เลียงสิ่งเหล่านี้มาซึ่งผมคิดว่าอันนี้ก็ถือว่า
อืม
ผมช่วยนายกทำการบ้านนะว่าจะไปคุยกับทรัมป์ยังไงแล้วก็อย่าลืมนะเรื่องเก่าว่าเรามีความสัมพันธ์กับสหรัฐมาตั้งแต่
ครับ
กี่ปีมาแล้วนะครับเป็นเพื่อน ร่วมรบกันมาแล้วก็อยากให้นึกถึงความสัมพันธ์เก่าๆแล้วก็ผมคิดว่าอันเนี้ยมันน่าจะพอไปได้ แต่สิ่งหนึ่งนะผมคิดว่าสหรัฐจะบีบไทยนะซื้ออาวุธ
<laughs> กำลังจะพูดอยู่เจลโอ้ย F-35 คุณจะเอาไม่ใช่เหรอเขาก่อนไม่ให้เดี๋ยวนี้เปลี่ยนประธานาธิบดีแล้วนะเอาไหมสัก10 ลำไหม
ผมไม่อยากได้เพราะว่ามันแพงมากเลยต้องบอกว่าเมื่อเทียบชั้นเทียบความสามารถกันเนี่ยอาวุธสหรัฐจะแพงกว่าแม้แต่สวีเดนแพงกว่ามากเลยนะอาจารย์
<laughs> มันเป็นหลายเท่าเลยใช่ไหม
แพงกว่าเยอะเลยอ่ะแพงกว่าอย่าง F16 กับ Gripen อย่างเงี้ยมันแพงกว่ากันเยอะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องอาวุธนะผมยังไม่ค่อยอยากได้จากสหรัฐ
เอาแล้วเขาบอกว่าไม่เป็นไรคุณยังไงผมขายคุณแน่ๆคุณต้องซื้ออย่างเงี้ย
อาจารย์รู้ไหมเกิดอะไรขึ้น การขึ้นบิน F16 สมัยก่อนนะ
เออ
ต้องขออนุญาตสหรัฐทุกครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันบอกว่าเงื่อนไขรายละเอียดของสหรัฐมันยิบย่อยมาก
โอ้โหนี่เราเป็นเจ้าของประเทศหรือว่าท่านเจ้าประเทศเฮ้ย
มันยิบย่อยมาก
มีศัตรูบุกมาเฮ้ยเดี๋ยวผมขอคุยกับสหรัฐก่อนจะสุกสู้หรือเปล่า
แล้วเรื่องและระบบลิงก์นะอาจารย์อย่างนี้ขอไปเรื่องอาวุธนิดหนึ่งก็คือกริปเพนเนี่ยขึ้นไปลำหนึ่งเนี่ยมันมีเรดาร์แล้วมันขึ้นไป5ลำเรดาร์มันจะเชื่อมกันหมดเลยเหมือนกับเห็นภาพใหญ่ขึ้น
อ่าฮะ เออเออ
ด้วยกันหมดเลยอย่างเงี้ย
เออ เออ
ระบบมันดีมากเลยฮะระบบมันใช้ได้เพราะฉะนั้นเรื่องอาวุธเนี่ยต้องบอกว่าสหรัฐยังทำได้ค่อนข้างแพงนะแล้วก็มีเงื่อนไขในการใช้เนี่ยค่อนข้างจะหยุมหยิม
เข้าใจ เออเออ
ไปผมก็เลยบอกว่าเอาอย่างอื่นเถอะของกินของใช้ดีกว่า
ถ้ายังไงก็ผมว่าถ้าอุ้งอิงไปอ่ะน่าจะเจอเพราะว่าอินเดียก็เจอมาแล้วไง
ฮะฮะ
อินเดียเจอมาแล้วเป็นโมเดลที่ดีมากเลย
ฮะ
แต่อินเดียก็บอกรับปากไปก่อน
แต่ใจผมนะถ้าอาวุธนะผมอยากได้อาวุธที่เขาเป็นมือสองของสหรัฐอย่างเงี้ยอาจจะยอมได้
กลับมาก็ไม่ซื้อ อ๋อดีดีก็หมายความว่าช่วยสหรัฐซื้อ
อาจจะยอมได้ ที่เขาปลดแล้วอ่ะ
ปลดประจำการใช่ไหมเออเราราคามิตรภาพโอเค
เช่น A10 A10 เนี่ย
เอา
แต่ที่เขาไปใช้ในตะวันออกกลางเยอะเนี่ยเป็นเครื่องบินสำหรับเหมือนรถถังบินได้เลยอาจารย์อย่างนั้นนะใช้รบกับภาคพื้นดินพวกเนี้ยเขาจะมี
เออ เข้าใจเออ เออ
ผมเคยไปดูปลดระวางเพียบเลย เยอะมากเลยเราขอซื้อพวกนี้เข้ามา
เออพวกนี้เขาอาจจะขายราคามิตรภาพได้
แล้วราคามิตรภาพอยู่แล้วครับเพราะว่าไอ้ที่ไม่ใช้นี่ไปจอดในทะเลทรายเพียบเลยนะ
เออ เออเออ
เราจะเห็น
เอามาซ่อมแซมใหม่
ใช่ครับผมแล้วก็ขอซื้อพวกนี้ในราคามิตรภาพมาก็ได้
อืม ก็เป็นตัวอย่างที่ดีครับในการที่จะเจรจาคือคนที่ไปเจรจาต้องฉลาดอะ
ครับ
รู้จักลูกล่อลูกชนอะคือเขาขอมาไม่ใช่ปฏิเสธหาทางออกเพราะมันไม่งั้นมันไม่จบ
อ่า เออ ปฏิเสธไม่ได้อาจารย์บอก
<laughs> จบ
เอาเป็นอันตัวนู้นได้ไหม F-35 ยังไม่จำเป็นขอเป็น
เออ เออ
A10 ได้ไหม
เออเออ
เอออย่างเงี้ยมีหลายลำนี่ที่ยูไม่ใช้แล้วเนี่ย
เออ
ปลดประจำการมาแล้วเนี่ยขอซื้อราคามิตรภาพอย่างนี้เป็นต้นอาจารย์
เออ คืออย่างไงอย่างน้อยทรัมป์ก็ต้องได้อะ
ใช่
คือทรัมป์เขาเป็นนักเจรจาเนาะ
ครับ
ถ้าคุยกับคุณแล้วขออะไรไม่ได้เลยแล้วคุณจะเจรจาผมทำไม
อาจารย์หรือแม้แต่เรือรบที่ใช้แล้ว
<laughs> เออโอเคเออ
เราก็มาอัปเกรดอัปเดตขึ้นมาพวกนี้เราขอได้ควรจะเป็นเจรจาซื้ออาวุธมือสอง
เออเออ ครับ
จากเขานะครับผมคิดว่ามันก็น่าจะมีได้เพราะเราเคยซื้อเครื่องบินรบจากเยอรมันมาเนี่ยเป็นมือสองเข้ามานะครับแล้วก็มาใช้ฝึกบินอะไรต่างๆพวกนี้มันต่อรองทดแทนกันได้
ซื้อซื้อ ซื้อซื้อ เคย ครับ
ครับผม
คือการเจรจาต่อรองเนี่ยนายกรัฐมนตรีไทยเนี่ยต้องศึกษาอย่างละเอียด
ครับ
แล้วต้องลูกล่อชุกชนดีแล้วเวลาพูด
เขามาอย่างนี้จะโต้ยังไงเขามาอย่างนี้จะโนยังไงให้ดูดีเออ
อย่าอ่าน iPad
เออ
ถ้าอ่าน iPad เมื่อไหร่ว่าคุณไม่ใช่เจรจาแล้วล่ะคุณไปรายงาน
เออเออถูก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 มันต้องอยู่ในนี้นะฮะอยู่ในสมองแล้วก็พร้อมที่จะ
<laughs> อยู่ในสมอง เออ
ขยับไปขยับมายืดหยุ่นกับเขาแล้วก็
เจอคนระดับโลกที่แบบเก่งเรื่องเจรจาต่อรองนี่ผมว่านายกไทยไปไม่รอดอ่ะ
ต้องเตรียมต้องซ้อมฮะต้องซ้อมกันให้ดีๆแล้วก็อย่าลืมนะครับต้องไปหาเขาได้แล้วเพราะว่าเริ่มช้าแล้วเขาไปกันทุกประเทศแล้วเหลือไทยที่อยู่ใน
<laughs> ซ้อมใช่ไหม ครับ ครับ
risk index นะแล้วยังไม่ไป
อ๋อเราเป็นเจ้าที่ช้าที่สุดแล้วตอนนี้เออ
ช้าที่สุดแล้วครับ ครับ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านายกไทยได้ยินเสียงของหม่อมกรต้องรีบทำการบ้านและรีบนัดก่อนวันที่31มีนาคมเพราะเหตุผลก็คือ1เมษาเขาจะประกาศเขาประกาศแล้วแก้ไม่ได้นะครับตอนนี้ถ้าเกิด
อาจารย์เชื่อไหมว่าไปไม่ทัน
อ่ะ ไม่ทันเหรอ
เพราะจะโดนอภิปรายแล้วนายก
เอามันก็มันอภิปรายแค่2 วันเอง
<laughs> จะไม่ทันแล้วฮะเพราะว่าผมว่าไม่ทันแต่จริงๆเนี่ยเราช้าไปมากนะครับเราช้าไปมากในการที่จะไปหาทรัมป์ไม่ใช่ยกหูยินดีนะไปหาด้วยตัวเอง
เออ ใช่ใช่ใช่
แล้วมันจะเกิดความประทับใจมองหน้ากันคุยกันแต่การบ้านต้องพร้อมนะ
ใช่
นั่นคือสิ่งที่สำคัญ
ผมยังรู้สึกว่ามันต่างกันเยอะมากเลยอะ
ครับ
ทำกับอุ๊งอิ๊งเนี่ยโอ้โหมันต่างกันเยอะมากมันเหมือนปู่คุยกับหลานอะ
ครับครับ
<laughs> ผมก็เลยรู้สึกว่ามันก็ยากเหมือนกันนะถ้าเราเป็นนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยเราโอ้โห
เอ้ยมันมีอยู่เรื่องหนึ่งอาจารย์ที่ผมขอเติมสุดท้ายนะครับ
ครับ
Healthcare สหรัฐ
อ่าฮะ
ต้นทุนเยอะมากงบประมาณสูงมาก
อ่าฮะ
ส่งมารักษาที่เมืองไทยได้ไหม
เออดีดี
ถ้าส่งมารักษาต้นทุนมันจะลดลงไปเยอะเลย
ผู้สูงอายุเออ
ใช่อะไรที่เขาต้องเบิกกับรัฐบาลอะไรต่างๆให้มาที่เมืองไทยแล้วต้นทุนคุณก็ลดผมก็มีรายได้
เออเออ เออ อ่าอ่า
อย่างเนี้ยก็ทำให้win-win กันทั้งสองขาผมว่าไอ้โปรเจกต์นี้น่าลองทำน่าลองคุยน่าลองคิดนะครับ
ได้ ได้ ก็ต้องมี think tank อ่ะ เพราะว่านายกรัฐมนตรีไทยก็น่าจะมีติ้งแทงผมก็มีผู้ปรึกษา5คนที่เป็นเซียนทั้งนั้นแหละผมคิดว่าเขาคงเสนอละแต่ว่าอาจจะเสนอวิธีไหนก็ยังไม่ทราบรอฟังข่าวหรืออาจจะไม่ได้เสนออะไร
แต่ผมว่าเรื่องน้ำมันดิบไม่ได้เสนอนะ
เออ
เชื่อผมไหม
งั้นต้องรอฟังข่าวครับเราจะไม่วิเคราะห์กันต่อไปเนาะวันที่31มีนาเราจะรู้คำตอบว่าอุ๊งอิ๊งไปทันหรือเปล่า
ครับ ครับ
หรือวันที่1เมษายนจะมีรายชื่อไทยเป็นอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างรอฟังข่าว
แย่แล้วพอประกาศแล้วเราแก้ไม่ได้แล้วนะเหมือนเราไปแก้ตัวแล้วนะจริงๆต้องเชิงรุกซึ่งผมเสียดายจริงๆมันควรจะไปตั้งแต่กุมภามาแล้วนะครับน่าเสียดายมาก
ครับ ก็เป็นอะไรที่ต้องติดตามต่อไปนะครับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณหม่อมกรมากครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร